สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ว่าไง
ค่ะขอมาตรการปีใหม่อะค่ะที่จะมีประชาชนเดินทาง
ก็ต้อง คือระเบียบต่างๆเราก็ออกไปหมดแล้วนะแล้วก็คือก็ต้องประชาชนก็ต้องช่วยตัวเองด้วยไงในการขับรถใช้ถนนใช้ กฎระเบียบต่างๆนะ ในการที่จะใช้รถใช้ถนนนะเรา ในการที่จะไม่ ดื่มสุราเมา
ปฏิบัติตามกฎจราจร
ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับก็ช่วยกันดูแลและดูแลตัวเอง ในการที่จะขับใช้รถใช้ถนน ให้ถูกต้องตามระเบียบ
แล้วจะดูแลประชาชนยังไงคะเพราะว่าเป็นช่วงของการระบาดโควิด-19
ก็ต้องดูแล ประชาชนก็ต้องดูแลตัวเองนะครับในการที่จะ ใส่หน้ากากล้างมือนะ ตามปฏิบัติตามกฎของ สาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ ในการที่จะไปที่อื่นๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวเองในการที่จะไป ร่วมงานหรืออะไรต่างๆนะครับ
ที่จังหวัดสมุทรสาครเหมือนกับมีการต่อต้านการทำโรงงานโรงพยาบาลสนามนะครับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องดูว่าประชาชนให้ความร่วมมือยังไงนะครับ ก็ต้องดู ก็ต้องไปทำ ก็ทางสปก.เขาออกระเบียบออกพื้นที่หมดแล้วนี่นะ
ครับ
ก็เพียงแต่ขอความร่วมมือกับประชาชนนะ
ท่านครับตอนนี้เหมือนกับล่าสุดทางสภาครับกรรมาธิการปปชครับเตรียมเรียกอดีตผบ.เหล่าทัพ ไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านพักหลวงนะครับ
โอ้บ้านพักก็จบไปแล้วนะจบไปแล้วทางศาลก็ตัดสินไปแล้ว
แล้ว
นะ
ถ้าเขาเรียกมาท่านจะชี้แจงอะไรยังไงไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรนี่ก็บอกไปหมดแล้วนะ
กังวลว่าฝ่ายการเมืองจะหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นการเมืองต่อเนื่องไหมฮะ
ไม่ใช่ ไม่มีมันจะต่อเนื่องยังไงล่ะก็เป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกอยู่แล้ว นะครับ
ขอบคุณครับ